สวัสดีค่ะ มาเจอกับปรองสาวม้ง Channel แล้วนะคะ ก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนให้กับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำซุปสาหร่ายกินกันค่ะ สาหร่ายของเราก็จะเป็นสาหร่ายวากาเมะนะคะ ทุกคนถุงนี้ซื้อมาในราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อย บาทจำไม่ผิดฟังไม่ผิดค่ะ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นไปหาซื้อได้ที่แมคโครนะคะทุกคนช่วงนี้มีโปรลดราคาอยู่นะอ่ะก่อนอื่นเลยฉันเนี่ยก็เอาสาหร่ายวากาเมะเนี่ยไปแช่น้ำนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีระหว่างที่รอเนี่ยถุงเท้าก็คือมาอ้อนแม่แล้วหนึ่งค่ะ คือนางมาเฝ้าเราตลอดนะทุกครั้งที่เรามาทำอาหารอ่ะ แต่ว่าครั้งนี้คือนางยังไงอยากเล่นกับเรานะคะ แล้วก็มาเล่นกับนางนิดนึง แล้วนางอ่ะเป็นไรไม่รู้เล่นไปเล่นมาคือชอบกลิ้งแบบนี้อ่ะทุกคนคือเอ็นดูในความน่ารักของนางมาก แล้วก็นางอ่ะตัวอ้วนกว่าเดิมค่ะทุกคน แล้วเราก็คือแบบถ้าอุ้มน้องมือข้างเดียวคือแบบอุ้มไม่ค่อยไหวแล้วนะ แล้วนางก็คือแบบขี้เล่นแบบนี้คืออ้วนแล้วก็ยังจะกลิ้งอีกเออน่ารักมากเลยนะอ่ะหลังจากที่เราแช่นั้นไปได้สักครู่แล้วนะคะ เราก็มาต้มน้ำเตรียมทำซุปกันต่อเลยค่ะ ต้มนิดเดียวนะคะ แล้วก็เราก็มาเช็คสาหร่ายของเราต่อเลยนะคะ มันได้แล้วเห็นไหมทุกคน คือแกมันได้เยอะมาก เมื่อกี้เราแช่แค่นิดเดียวใช่ไหม แล้วทีนี้อ่ะมันออกมาเยอะมากอ่ะเราก็จะแจงกรองน้ำสักนิดนึงนะคะ เพื่อความเสด็จน้ำค่ะ จะได้อร่อยอร่อยนะคะ แล้วเราก็เอามาวางไว้ตรงนี้ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็มาใส่มิโซะกันเลยค่ะ วันนี้เราใส่เป็นเกี๊ยวมิโซะนะคะ หน้าตาของน้องก็จะเป็นแบบนี้ หาซื้อได้ในแมคโครเหมือนกันค่ะ วันนี้เราจะใช้ทั้งหมดสามซองเล็กอย่างนี้นะคะ เพราะว่าข้างในมันมีแบ่งเป็นซองเล็กๆแบบนี้อยู่ เราก็จะใช้สามซองนะ แต่จะบอกว่า ถ้าใครไม่ค่อยชอบกลิ่นถั่วเนี่ย มิโซะตัวนี้มันจะเหม็นหน่อยนะ เพราะว่ามิโซะที่เราเคยกินอ่ะมันจะหอม แต่มิโซะเนี่ยมันก็คือส่วนตัวเลยนะ มันจะมีกลิ่นหน่อย แต่มันก็ถือว่าอร่อยค่ะ นี่ใส่แค่มิโซะไม่ต้องปรุงรสอะไรเลยง่ายมาก แล้วก็ใส่สาหร่ายที่เราแช่ แล้วก็เรากรองเมื่อตะกี้เนี่ยทำการคุเลคุเลน้องสักแป๊บหนึ่งนะคะ สักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ แค่นี้เอง เมนูซุปสาหร่ายของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นไงกันบ้างคะกับเมนูที่นำมาเสนอในวันนี้คือทั้งง่ายแล้วก็คือไม่ยุ่งยากเลยค่ะ แถมอร่อยด้วยนะคะ ลองไปหาซื้อวัตถุดิบในแมคโครกันได้นะคะ แล้วลองมาทำดู รับรองเลยว่าอร่อยค่ะสำหรับคนที่ชอบสายญี่ปุ่นนะ